สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมชั้นแฟนซีกันนะคะ ก่อนที่จะเริ่มการทำขนมชั้นนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะ สำหรับส่วนผสมที่เราจะใช้ทำน้ำกะทินะคะ ก็ได้แก่เนี่ยค่ะ กะทิสด วันนี้เราใช้กะทิกล่องนะคะ ซึ่งจะมีความเข้มข้นมากนะคะ ห้าร้อย มิลนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าอีก ห้าร้อย มิล แล้วก็ใบเตยตัดเป็นท่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายขาวนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ แล้วก็ตามด้วยกลิ่นมะลินะคะ ส่วนตัวแป้งขนมชั้นนะคะ วันนี้จะมีแป้งทั้งหมด สาม ชนิดนะคะ ได้แก่แป้งเท้ายายม่อมนะคะ จะเป็นเม็ดหยาบๆแบบนี้นะคะ สามส่วน แล้วก็มีแป้งมันนะคะ หนึ่งส่วน แล้วก็ แป้งข้าวเจ้านะคะ หนึ่งส่วน สำหรับช้อนที่เราใช้ตวงนะคะ จะเป็นช้อนนี้นะคะ ขนาด หนึ่งส่วนสองนะคะ หรือขนาดเท่ากับครึ่งถ้วยนั่นเองค่ะ เราจะใช้ถ้วยนี้นะคะ ตักแป้งทั้งสามชนิดนี้นะคะ โดยตัก แป้งเท้ายายม่อมเนี้ยค่ะ สามช้อนนี้ แล้วก็แป้งข้าวเจ้านะคะ หนึ่งช้อน แล้วก็แป้งมัน หนึ่งช้อน ใช้ช้อนนี้ช้อนเดียวกันตักแป้งทั้งสามชนิดเลยนะคะ โดยอัตราส่วนก็คือแป้งเท้า สามส่วน แป้งมัน หนึ่งส่วน แป้งข้าวเจ้า หนึ่งส่วนค่ะ รวมกันทั้งหมดเป็น ห้าส่วนนะคะ เราจะต้มน้ำตาลไปจนใบเตยเหี่ยวนะคะ เพื่อที่ว่าความหอมของใบเตยนะคะ จะได้ออกมานะคะ มีกลิ่นหอมในน้ำกะทินะคะ ตรงนี้นะคะ น้ำตาลก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ ใบเตยก็เริ่มเหี่ยวแล้วนะคะ เราจะทำการปิดไฟได้เลยค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราก็เทน้ำกะทิลงไปผสมได้เลยค่ะ เหตุผลที่ดิฉันทำเช่นนี้ก็เพราะว่าน้ำกะทิ ที่ไม่ได้ร้อนนะคะ จะไปตัดกับความเดือดของน้ำตาล จะทำให้น้ำกะทินี่ไม่ร้อนเกินไปนะคะ น้ำกะทิก็จะพออุ่นๆ เวลาเราไปคั้นกับแป้งเราจะได้ไม่ร้อนมือนะคะ แล้วเราก็ไม่ต้องเสียเวลารอให้น้ำกะทิเย็นด้วยค่ะ นี่คือ น้ำกะทิที่เราเทลงผสมกับน้ำตาลที่เราเคี่ยวเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ ค่ะ หลังจากนี้เราก็ยกลงตั้งไว้ให้เย็นสักนิดนึงให้พออุ่นๆนะคะ ทีนี้นะคะเราจะทำการเทส่วนผสมของแป้งทั้งสามชนิดลงไปนะคะ เริ่มด้วยแป้งเท้ายายม่อมนะคะ สามถ้วยนะคะ แป้งมันนะคะ หนึ่งถ้วย แล้วก็ แป้งข้าวเจ้านะคะหนึ่งถ้วย สามแป้งนี้ผสมกันเลยค่ะ น้ำกะทิที่ต้มเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราตักเอาใบเตยออกก่อนนะคะ บางทีอาจจะมีเศษฝุ่นละอองตกอยู่ในน้ำกะทิ เราจะทำการกรองอีกทีหนึ่งนะคะ ใบเตยทิ้งหมดแล้วนะคะ ให้เหลือแต่น้ำกะทินะคะ ทีนี้เราจะเอาส่วนที่เป็นน้ำกะทินี้นะคะ มาผสมกันกับแป้งนะคะ ค่อยๆหยอดน้ำกะทิลงไปทีละน้อยก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเทเยอะ เราจะทำการนวดแป้งก่อนนะคะ นวดแป้งให้เข้ากันก่อน นะคะ น้ำกะทินี้ขอย้ำว่าให้รอให้น้ำกะทิอุ่นก่อนนะคะ ถ้าเราเทลงขณะที่น้ำกะทิยังร้อนอยู่จะทำให้น้ำกะทิลวกมือได้นะคะ ทำให้ร้อนมาก คั้นแป้งนวดแป้งไม่ได้นะคะ ต้องรอให้น้ำกะทิอุ่น ทีนี้ก็ทำการนวดแป้งได้เลยค่ะ ตอนนี้น้ำกะทิก็ยังร้อนอยู่นะคะ ที่เป็นก้อนๆนี้ก็นวดให้แตกละเอียดเลยนะคะ แต่เมื่อกี้ใส่น้ำเยอะไปหน่อยก็เลยเป็นแป้งเหลวไปเลย ปกติเราจะได้คั้นแป้งนวดแป้งก่อนนะคะ แต่ ที่นวดแป้งเสร็จแล้วนะคะ ใส่น้ำกะทิที่เหลือทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้ลงไปได้เลยนะคะ ใช้ ไม้ตีแป้งคนให้เข้ากันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ใช้มือลงไปไม่ได้ น้ำยังร้อนอยู่ เราจะถ้าเราไม่มีไม้ตีแป้ง ตัวนี้เราใช้เป็นทัพพีคนแทน ขั้นตอนนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ เราใช้กลิ่นมะลินะคะ ลงไปสักประมาณ ฝาหนึ่งนะคะ เติมกลิ่นมะลิค่ะ ก็ อีกนิดหน่อยนะคะ จะทำให้มีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ นะคะนำแป้งที่ผสมกันแล้วนะคะ มากรองเอาเศษฝุ่นเศษตะกอนออกก่อนนะคะ แป้งจะได้สะอาด ก็จะเหลือเป็น กากตะกอนแบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะเราจะทำการแบ่งแป้งออกเพื่อจะทำเป็นสีหลายๆสีนะคะ แล้วอย่าลืมเผื่อไว้ทำสีขาวด้วยนะคะ ก่อนที่จะแบ่งต้องทำการคนแป้งด้วยนะคะ แป้งจะได้ไม่นอนที่ก้นหรือตกตะกอนที่ก้นนะคะ แบ่งได้เลยค่ะ แบ่งเป็นสามสี สี่สีก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ เท่าๆกัน เราใช้แก้วอะไรก็ได้นะคะ ในการแบ่ง ถ้ามีแก้วกาแฟแก้วอะไรที่เราซื้อมาจากร้านค้า เราเก็บไว้ใช้ก็ได้นะคะ หยดสีผสมอาหารนะคะ ลงไปแค่นิดเดียวนะคะ อย่าเยอะ นิดเดียวค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน นี่ขนาดนิดเดียวนะคะ ก็ ยังถือว่าเยอะอยู่นะคะ เมื่อกี้ถ้าเกิดว่าสีมันเข้มไปหน่อยนะคะ เราก็เติมน้ำที่เป็นสีขาว น้ำแป้งสีขาวลงไปตัดให้มันสีอ่อนลงก็ได้นะคะ เมื่อสักครู่นี้ดิฉันเติมลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ เราจะทำกี่สีก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบค่ะ ทำง่ายๆสามสีก่อนนะคะ ก็จะมีสีชมพู สีม่วง สีส้มนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่เป็นสีขาวด้วยนะคะ เพราะเราจะเอาไว้เทเป็นชั้นนะคะ ตั้งหม้อที่จะนึ่งนะคะ ให้เดือดนะคะ ปิดฝาหม้อไว้แล้วเราไปเรียงพิมพ์ใส่ หม้อได้เลยค่ะ ในระหว่างที่รอหม้อเดือดนะคะ เรามาเรียงแม่พิมพ์ได้เลยค่ะ นี่นะคะคือพิมพ์ที่เราเรียงไว้เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราจะเอาไปนึ่งไว้ให้ร้อนก่อนนะคะ ก่อนที่จะหยอดแป้งขนมชั้นลงไปนะคะมีการเปิดปิดฝาหม้อทุกครั้งนะคะ จะต้องมีการเช็ดหยดน้ำที่ฝาหม้อออกให้หมดนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้หยดน้ำตกลงไปในพิมพ์ค่ะ ย้ำเลยนะคะว่าทุกครั้งที่มีการเปิดปิดฝาหม้อต้องเช็ดไอน้ำหรือหยดน้ำที่เกาะติดในบนฝาหม้อออกให้หมดนะคะ ทีนี้ก็เริ่มทำการหยอดได้เลยนะคะ เราจะหยอดสีไหนก่อนก็ได้นะคะ ตามใจชอบค่ะ ดิฉันเริ่มด้วยสีม่วงก็แล้วกันนะคะ หยอดลงไปสักประมาณครึ่งหนึ่งของพิมพ์ก่อนนะคะ เพราะว่าที่เหลือนั้นอาจจะเผื่อสีอื่น นะคะ พิมพ์ดอกไม้นี้ดิฉันหยอดแค่สองชั้นนะคะ ไม่ได้ทำการหยอดหลายชั้น ตามด้วยสีชมพูค่ะ ถ้าใครอยากจะหยอดหลายชั้นกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ชอบ แต่สำหรับในคลิปนี้ดิฉันเพื่อความรวดเร็วนะคะ ดิฉันจะสาธิตในการหยอดแค่สองชั้นนะคะ เอาสีไหนหยอดลงไปก่อนก็ได้ค่ะ แล้ว ทุกครั้งนะคะที่ทำการหยอดอย่าลืมคนด้วยทุกครั้งนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งนี้ตกตะกอนอยู่ที่ก้นนะคะ ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมดิฉันทำการหยอดเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ สังเกตว่าจะมีไอร้อนๆขึ้นมาจากหม้อนะคะ ทีนี้ทำการปิดฝาหม้อไว้สักประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะคะ แล้วเราจะมาหยอดชั้นต่อไปค่ะ ประมาณ สี่ นาทีผ่านไปนะคะ เปิดฝาหม้อออก เห็นไหมคะ ชั้นนี้สุกแล้ว ทีนี้เราเตรียมหยอดชั้นต่อไปได้เลยค่ะ ทีนี้เราก็มาหยอดชั้นที่สองกันนะคะ สีขาวนะคะ หยอดให้เต็มเลย นี่นะคะท่านผู้ชมชั้นที่สองเราทำการหยอดแป้งลงเต็มพิมพ์แล้วนะคะ ทีนี้เราก็ปิดฝานึ่งไว้สักประมาณ ห้า นาทีนะคะ อย่าลืมนะคะเช็ดไอน้ำหรือหยดน้ำที่เกาะบนฝาหม้อทุกครั้งที่มีการเปิดหรือปิดหม้อนะคะ ห้านาทีผ่านไปนะคะ ท่านผู้ชมเราจะมาดูว่าขนมของเราจะมีหน้าตาเป็นยังไง เราจะเปิดฝาหม้อเลยนะคะ ชวบ นี่ค่ะ สุกแล้วนะคะ ขนมชั้นของเราหน้าตาเป็นอย่างนี้เองนะคะ นี่นะคะ หน้าตาของขนมชั้นของเรานะคะ ที่สุกแล้วนะคะ กำลังร้อนๆเลยนะคะ หน้าตาน่ารับประทานนะคะ หลังจากนี้นะคะ เราจะยกลงนะคะ ตั้งไว้พักทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ สักประมาณ สองชั่วโมงก็แกะได้ค่ะ หรือบางทีชั่วโมงเดียวก็แกะได้นะคะ แต่ว่ามันก็จะยังเป็นนิ่มๆอยู่ เอาไว้ให้มันเซ็ตตัว แล้วเราค่อยแกะให้มันเย็นนะคะ นี่นะคะคือขนมชั้นที่เราทำออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มีหน้าตาเป็นอย่างนี้เองนะคะ หน้าตาสวยงามน่ารับประทานมากเลยนะคะ
สำหรับคลิปนี้นะคะดิฉันต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ